เพราะทุกวันนี้แม้เขาไม่บอกเลิกแต่มันก็เหมือนเลิกเพราะเขาทำเป็นไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณแล้วเขายังมาทำท่าทีไม่พอใจพูดจารุนแรงไม่รักษาน้ำใจคุณราวกับว่ารำคาญคุณเหลือเกินเหมือนกับไล่คุณไปให้พ้นหน้าเขาทั้งพฤติกรรมและคำพูดทุกคำที่เขาแสดงออกมาเหมือนคนไม่รักกันการที่คุณต้องมาเจอพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้คุณชอกช้ำใจมาก ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะโปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะหากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงานและท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณและซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมค่ะคุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้วหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้วชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีกรกฎเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎเรื่องมีอยู่ว่า ราศีกรกฎบางคนไม่มั่นใจในความสัมพันธ์และไม่มั่นใจในตัวคนรักอีกแล้วสาเหตุมาจากปมประเด็นปัญหาที่คุณกับคนรักบาดหมางใจกันทั้งที่ทุกวันนี้คุณพยายามนิ่งเงียบไม่หยิบยกเอาปมประเด็นปัญหานั้นมาพูดให้ขุ่นเคืองใจกันอีกเพราะคุณยังไม่ต้องการเลิกก็เลยพยายามจบปัญหานั้นที่ตัวคุณเมื่อคุณนิ่งเงียบแล้วคุณคิดว่าคนรักจะดีขึ้นแต่ไม่เป็นดังที่คุณคิดทุกวันนี้คุณยังรู้สึกคลางแคลงใจและยังหวาดระแวงว่าความสัมพันธ์จะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อคุณตกผลึกในใจว่าไม่เลิกฉะนั้นในทุกๆวัน ก็ยังคงดีกับคนรักอยู่เหมือนเดิม คุณเคยดูแลเขาอย่างไร ก็ทำตามหน้าที่เหมือนเดิม แต่คุณรู้สึกว่าสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขา คงไม่มีค่าไม่มีความหมายเหมือนเดิมแล้ว หรือบางทีคนรักอาจไม่ต้องการแล้ว บางวันถ้าคุณรู้สึกน้อยใจขึ้นมา คุณอยากจะถามคนรักเหลือเกินว่า เขายังรักคุณอยู่ไหม เขายังต้องการคุณอยู่ไหม ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจไปจากเขา คุณอยากจะรู้เหลือเกินว่าเขาจะฉุดรั้งคุณไว้ไหม หรือว่าเขาจะปล่อยคุณไปเพราะเขารอให้คุณคิดเอง ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็รู้สึกใจหาย ว่าทำไมเขาถึงหมดรักคุณง่ายดายขนาดนี้ ทั้งที่ตัวคุณเองรักเขาไม่เสื่อมคลาย แถมคุณยังคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ อุตส่าห์หมายมั่นปั้นมือว่าคนนี่แหละคือคู่แท้ของคุณ แต่ก็ด้วยชะตากรรมที่ทำให้คุณกับเขามีเรื่องบาดหมางใจกัน ทั้งที่ในความเป็นจริงเขานั่นแหละเป็นฝ่ายผิด ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แต่คุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ในแต่ละวันต้องคอยสังเกตท่าทีของเขา และต้องคอยระมัดระวังไม่ให้เขาโกรธ ซึ่งว่ากันตามจริงแล้วเขานั่นแหละต้องเล่นบทนี้ เพราะเขาเป็นฝ่ายผิดไม่ใช่คุณ แต่ที่ไหนได้คุณไม่ผิดแต่ต้องมาง้อเขา มันเป็นซะแบบนี้ใช่ไหมคะ ชาวราศีกรกฎ ดังนั้นจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า เวลาคนรักไม่พอใจ เขาไม่เก็บอารมณ์ แต่วีนเหวี่ยงใส่คุณไม่ยั้ง จนบางครั้งความสัมพันธ์เป็นพิษ ทางด้านจิตวิทยาเรียกว่า toxic relationships ยิ่งถ้าหากว่าราศีกรกฎคนใดมีคนรักเป็นคนเจ้าอารมณ์ เผลอขัดใจนิดเดียว เขาฉุนเฉียว เกลี้ยวกล่อมใส่คุณ ถึงคุณจะอธิบายคอแทบแตกแต่เขาไม่ฟัง เพราะเขายึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นฝ่ายถูกคนเดียว แล้วคุณต้องทำยังไง คุณก็ต้องเล่นบทยอมค่ะ เพื่อให้เขาชนะคุณซะ เรื่องจะได้จบ คุณมักจะย้อนถามตัวเองอยู่เสมอว่า ถ้าคนรักไม่เปลี่ยนนิสัย หรือถ้าหากว่าเป็นสันดานของเขาซึ่งเปลี่ยนไม่ได้แล้ว นั่นหมายถึงว่าคุณต้องทนเขาไปจนวันตายใช่ไหม โอ้ย แบบนี้มันก็แย่เลยใช่ไหมคะ ชาวราศีกรกฎ เมื่อราศีกรกฎตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า แน่นอนคุณจึงไม่เชื่อมั่นในความสัมพันธ์และไม่เชื่อมั่นคนรักอีกแล้ว คุณจึงคิดว่าทุกวันนี้คุณเป็นฝ่ายยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ และหน้าด้านที่ยังอยู่กับเขา การที่คุณอยากทวงถามคนรัก ก็เพราะว่าคุณต้องการให้เขาพูดออกมาตรงๆ ไม่ต้องให้คุณมาเดาเอาเอง ว่าทุกวันนี้เราเป็นอะไรกัน สมมุติว่าเขาไม่รักคุณแล้ว ก็ต้องการให้คุณเอ่ยปากบอกเลิกก่อนใช่ไหม แล้วทำไมต้องเป็นแบบนั้น ทำไมเขาไม่พูดออกมาก่อน ทำให้คุณมีความรู้สึกเสียศักดิ์ศรีมาก เพราะทุกวันนี้แม้เขาไม่บอกเลิก แต่มันก็เหมือนเลิก เพราะเขาทำเป็นไม่แคร์ ไม่แยแส ไม่สนใจคุณ แล้วเขายังมาทำท่าทีไม่พอใจ พูดจารุนแรงไม่รักษาน้ำใจคุณ ราวกับว่ารำคาญคุณเหลือเกิน เหมือนกับไล่คุณไปให้พ้นหน้าเขา ทั้งพฤติกรรมและคำพูดทุกคำที่เขาแสดงออกมา เหมือนคนไม่รักกัน การที่คุณต้องมาเจอพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้คุณชอกช้ำใจมาก สุดท้ายชาวราศีกรกฎคะ เมื่อคุณไม่มีความมั่นใจในความสัมพันธ์ และไม่มีความเชื่อมั่นในตัวคนรัก ทุกๆวันคุณคิดว่า เหมือนคุณเป็นขอทาน รอเศษความรักจากเขา ถ้าคุณรู้สึกแย่จนถึงขั้นนี้ จะส่งผลให้คุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง และมีมุมมองต่อความรักความสัมพันธ์ไปในทางด้านลบ วันนี้ราศีกรกฎอาจรู้ซึ้งถึงคำพูดที่ว่า รักอย่างเดียวกินไม่ได้ เพราะในความเป็นจริง คนสองคนที่มาจากพื้นฐานครอบครัวแตกต่างกัน และมาจากสังคมสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันด้วย ส่งผลให้ทั้งสองคนปรับตัวเข้าหากันยาก ไม่เข้าใจกัน อยู่ด้วยกันยาก แม้ว่าในตอนแรกรักกันนักหนา ราวกับว่าเหมือนได้เจอคู่แท้ แต่พอถึงช่วงหมดโปรโมชั่น ทั้งสองคนจะเจอชีวิตจริง คือได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของกันและกัน ในที่สุดก็จะรู้ว่าความรักไม่ได้ช่วยอะไร ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคนสองคน ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกัน ให้เกียรติกัน และเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน แต่ว่าคนรักไม่มีเลย เขาหวังแต่ว่าคุณต้องยอมเขา ถ้าความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎคนใดเป็นในรูปการแบบนี้ คุณจึงมีความขัดแย้งกับคนรักสุดขั้ว เพราะคุณคิดว่าทำไมต้องยอมเขานักหนา นิยามความรักของคุณหมายถึงการให้เกียรติกัน และต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ใช่ให้คนหนึ่งมาคอยรองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืด ความเห็นแก่ตัวทุกเมื่อเชื่อวัน ถ้าทำกันแบบนี้แล้วเราก็มันไม่ใช่ความรักแล้วค่ะ แต่มันเป็นการที่ฉวยโอกาสจากความรักของอีกคนหนึ่งมาคอยเป็นทาสเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง เอาล่ะชาวราศีกรกฎคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีกรกฎว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎ Wedding ไพ่ใบนี้มีความหมายว่าเทพคิวปิดต้องการให้ราศีกรกฎมีสติสัมปชัญญะเพื่อไต่ตองตึกตรอง วิเคราะห์ความสัมพันธ์ทุกวันนี้ ว่าคุณอยู่กับเขาแล้วได้อะไรบ้าง กรณีแรกถ้าคุณคิดว่าอยู่กับเขาแล้วเสียเวลาเปล่า เหมือนคุณทำชีวิตหล่นหายไป มิหนำซ้ำคุณยังรู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีมากต้องมาทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดของเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่คุณสักหน่อยพี่น้องก็ไม่ใช่ทำไมต้องมายอมคนคนนี้เขาไม่มีค่าพอที่คุณจะอยู่ด้วยอีกแล้วถ้าคุณคิดแบบนี้หนทางเลือกที่ดีที่สุดคือต้องตัดใจเลิกค่ะและกรณีที่สองถ้าคุณคิดว่าถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจแต่เขาก็ไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมดเขายังมีบางส่วนที่ดีถ้าหากว่าคุณคิดแบบนี้เทพคิวปิดแนะนำว่าให้คุณเอาส่วนที่ดีมาถัวเฉลี่ยในสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจเมื่อคุณถัวเฉลี่ยได้แล้วก็ยังพอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ดังนั้นขอให้ชาวราศีกรกฎไต่ตองตึกตรองวิเคราะห์ความสัมพันธ์และวิเคราะห์คนรักของคุณดูนะคะส่วนการตัดสินใจจะอยู่หรือจะเลิกขอให้คุณตัดสินใจเอาเองนะคะอาจารย์จะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะถ้าหากว่าราศีกรกฎคนใดยังไม่เลิกเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกรกฎในเดือนหน้านะคะ